อ้าว นี่นะครับ มากัน3 คนครับ โอ้ได้เยอะเนาะ ย่างอึ่งเลยครับเนี่ย อันนี้ต้องย่างครับ ตื่นไม่ทันครับ ตื่นขึ้นมาทำเสร็จหมดแล้วอันนี้ใส่ถุงไว้เรียบร้อยครับ ครับวันนี้ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มากับทีมงานครับ มารอไต่อึ่งเนาะ ฝนก็เปาะแปะเปาะแปะครับ นี่นะครับ นอนรอนะครับทีมงานรอโอ้โหหลับรอแล้วครับเนี่ย
หน้าไม้ครับพี่น้องครับหน้าไม้สำหรับยิงกบ
เดี๋ยวถ้าเกิดเจอกบเนี่ยก็จะเอาหน้าไม้ตัวนี้ยิงครับ เพราะว่า จะไล่คุบมันเนี่ยมันคงไม่ทันเนาะ กบตัวนี้มัน
เขาอธิบายไม่เข้าใจคุบคืออะไรครับ
<laughs> ภาษาบ้านนอกเราก็ไล่คุบไล่ตะคุบเนี่ยเนาะ
ไล่จับเลย
ไล่จับนี่แหละ ก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเดินไปมันจะพลาด พลาดอะไรคืออะไร
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับคืนนี้ว่าจะได้ว่าจะหมานไหม
มัน
เพิ่งจะมีฝนนี่นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะ เจอแล้วครับหนึ่งตัวนะ นั่งอยู่อย่างนี้เลยครับ เอ้า หนีครับ หนีมันหนี หนึ่งตัวครับ บรรยากาศนะ กลางนาครับ อ๋อ นี่นะครับ ถ้าฝนไปปล่อยแล้วมันจะออกมานั่งอย่างนี้ครับทุกคน จับครับ นี่ก็จะเป็นอึ่งนะครับเนี่ยหัวอึ่งนะครับ นี่นะครับ หนึ่งตัวแล้วครับ อันนี้ก็อึ่งนะครับโอ้ย นี่นะครับ นี่นะครับ มาเจอคนเดียวครับวันนี้ โอ้ นี่นะครับ นี่ครับ โอ้มาแล้วครับต้องเรียกกำลังเสริมนะครับตอนนี้ <laughs> อยู่คนเดียวนี่ เหยียบไม่ไหวมันต้องเหยียบตัวนี้ลงก่อนนะ นี่นะครับเสียงดังมากเลยครับเสียงอึ่งนะ นี่นะครับ นี่แล้วนะครับ นี่นะครับ ครับหน้าไม้มาด้วยเนาะ เราจะมายิงกบครับมาเจออึ่ง นะครับ ตัวครับ สอง นี่ครับ อยู่หากินตามบ้านนอกเราเนาะ ก็อย่างนี้แหละครับ เรียก ทีมงานขึ้นมาไม่มีใครมาสักคนครับเขาบอกว่ามันไกลเกิน อันนี้มันจะอยู่ บนเขาเลยนะครับเนี่ย นั่งมีแต่อึ่งนะ แต่มันไปลำบากครับ เพราะว่ามันเป็นโคลนเนาะ เขียดโอ้ติดมือครับ มันมุดลงข้างในนี่นะครับ เห็นแต่หัวเนี่ยเนาะ เนี่ยครับ นี่นะครับ หัวอึ่งอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ นี่ก็อึ่งนะครับ อ้าว ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้วเนาะ ก็ได้มาประมาณนี้ครับเดี๋ยวกลับขึ้นไปเอาใหม่เนาะ นี่ครับ นี่แหละนะ ทีมงานไม่ไป ไม่ตามไปหาสักคนเลยอยู่นี่หมดเลย <laughs> เรียก
ตามไปไม่ถูกครับ
ให้ไปขึ้นไปหาไม่มีใครยอมไปสักคนเลยเนาะโอ้ตายตาย อ๋อ เดี๋ยวเก็บอยู่ตรงนี้สักพักเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาใหม่เนาะ จะรออยู่ตาม หน้าผาอย่างนี้นะครับอึ่ง นี่นะครับ เห็นนะขึ้นไปยากอยู่ นี่นะครับ นี่แหละครับ ได้อีกแล้วครับ ครับมันมุดอยู่อย่างนี้นะ นะครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่นะครับ มันมานครับวันนี้ ได้เยอะกันทุกคนครับพอได้อยู่ได้กินนะ
คนละ50 โล
<laughs> อ้าว นี่นะครับ มากัน3 คนครับ โอ้ได้เยอะเนาะ พอได้อยู่ได้กินครับวันนี้
นี่หอโยครับผม
เอา
หอโย
<laughs>
เยอะแบบไม่ดี
ได้
ได้กิน
พอได้กินนะครับคลิปนี้ก็ จะเป็นแบบการหากินแบบบ้านๆเนาะ หากินอึ่งกินเขียด อยู่ตามบ้านนอกนี่ต้องกินได้หมดทุกอย่างครับ เดี๋ยวสรุปผลงานตอนเช้านะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดนครับ นี่นะครับ ตอนยิงถ่ายไม่ทันนะครับ กบหนึ่งตัวครับอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ มันๆครับวันนี้ พอดึกมาแล้วนะครับมันก็เริ่มจับคู่กันนะ อีกนะครับ เกือบไม่โดนครับ ติดขาหน่อยเดียวครับนี่ <laughs> มันๆครับ นี่นะครับ ผลงานเมื่อคืนนะ ย่างอึ่งเลยครับเนี่ย อันนี้ต้องย่างครับ ตอนแรกก็เอามานึ่งก่อนเนาะนึ่งแล้วก็ย่างอีกทีนึงครับ เอา อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอึ่ง ตื่นไม่ทันครับ ตื่นขึ้นมาทำเสร็จหมดแล้วอันนี้ใส่ถุงไว้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลงานกบครับ ผลงานเมื่อคืนครับ หามา ได้ อึ่ง ประมาณ โลหน่อยๆ เมื่อคืนไป3 คน แต่คนอื่นก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ